โอเควันนี้ก็ NIKKE อีเวนต์ใหม่มาเนาะเป็นอีเวนต์ของครบรอบ 0.5 ปีเอ้ 2.5 ปีก็ แน่นอนว่าเราจะมาเปิดกาชากันนะฮะและนี่คืออีเวนต์ทั้งหมดเนาะเปิด 13 ครั้งได้ตั๋วเยอะมากเนี่ย ก็เอาจริงคุ้มนะผมถ้าเกิดจะไปเปิดตู้หน้า ผมจะเปิดตู้นี้ก่อน แล้วก็แน่นอนนะคลิปนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะแล้วผมก็ ระยะนี้ถ้าเกิดผมเปิดได้ Mermaid หรือมิฮาร่าจากตั๋วฟรีผมก็จะเติม skin กาชานะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะ พูดงั้นแหละวันนี้ผมก็ตั้งโนอาเพื่อ เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรีต่อการเปิดกาชาครั้งนี้นะครับว่าเราจะดวงดีแค่ไหนซึ่งผมไม่มีกาชาอื่นนะผมเปิดทิ้งไว้แล้ว ก็มาเปิดกันเลยแล้วกันฮะกับอีเวนต์นี้นะฮะ Recruitment Benefit นะฮะทำให้เราสามารถได้ทรัพยากรหลังจากการเปิดครบ ทุกๆ20 ครั้งได้ฮะนะ20 40 แล้วก็มี 70 80 แล้วก็ 100 เนาะ 13 รางวัลนะ ก็กาชานี้ก็จะมาเปิดแค่ 100 ครั้งนั่นแหละฮะเพชรนี่ผมก็ สะสมมาตั้งแต่ ตู้ฮะใช่ เรียกได้ว่าเป็นสายฟรีที่สะสมเก่งนั่นเอง ไม่เป็นไรเกลือไม่เป็นไรฮะเราต้องการเปิดหนึ่งอย่างต่ำ100 ครั้งอยู่แล้วนะฮะ เพื่อจะเอาของฟรี ในครั้งที่ผมก็เปิดไปแล้วทั้งหมด 20 เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่านี่ฮะรางวัลที่ได้รับนะได้รับละ นี่เห็นปะเราจะได้รับ ของไปอัพตุ๊กตาเพิ่มนะแล้วก็ นี้ผมจะมาให้ดูอันนี้ฮะ ผิดออกก่อน นี่จริงๆผมจะให้ดูอันนี้ฮะ อันนี้ก็จะมีนี่นะภารกิจเสบียงนะเห็นปะมันต้องมี Little Mermaid เราจะได้3ครั้งเนาะแล้วก็อัปเกรด skill ฮะ ก็คือถ้าเราไม่ได้ Mermaid เนี่ยเราก็จะไม่ได้พวกนี้นะแต่นี่ผมก็มันได้รายวันอยู่แล้วอันนี้ นั่นแหละฮะที่ผมจะบอกว่าก็ ควรเปิดนะทั้งสองตู้เลยแต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็ไปมิฮาร่าก่อนก็ได้เพราะว่าเบอร์หนึ่งนี่ ผมบอกว่าตัวค่อนข้างเยอะนะสำหรับ ในเขาเรียกใน pool ตอนนี้นะ pool ที่แปลว่าเหมือนสระว่ายน้ำ ที่มัน40ครั้งเข้าไปแล้วไม่ออกทองเลยหรือ จะ 1% เกินไปแต่ 4% ก็ไม่ออกเลยหรือ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจร่มๆไว้ก่อน50เข้าไปแล้วนะก็ยังไม่ออกนะ หนึ่งนะผมขอออกมาทำใจแป๊บนึง ขอกดรับก่อนกดรับก่อน เอ๊ะ ขึ้นเหรอ เป็นบั๊กหรือเปล่า เมื่อกี้40 ครั้งเลยเนาะเดี๋ยวลองกดอีกทีนะ ได้ละได้ละตอนเมื่อกี้ยังไม่ถึงนะ ยังผมยังไม่ยอมเสียเพชรฟรีเด็ดขาดนะเพราะว่าเราจะได้10ตัว อะไรอะ อย่าบอกนะว่า อ๋อผมรู้ละมัน reset 1ใหม่นะ ก็คือต้องอีก40ครั้งนะถึงจะได้ใช่อย่างนี้นี่เองฮะ โอเคเผื่อใครเข้าใจผิดนะฮะมันต้อง40ครั้งเล่นซ้ำเรื่อยๆนะ โอเคงั้นผมก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะ โหฟรีนี่ได้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ついソルジャーオール。
20 40 80 120นะถึงจะได้ครั้งหนึ่ง เซตะนะฮะครั้งที่1ที่ออกนะก็คือ
ねえ、
ลูปีนะฮะ
おみ。
เปิดทั้งหมดเท่าไหร่ละ40 60 70เอา80นะ ใช่ผมเปิดจนกว่าจะได้อัดขั้นนั้นแล้วกันนะ โอ้โหเอ้ยออกเว้ยออกคุณมันแตกซองมิสซิลิสเหรอใครอ่ะ โอ้ยาย
欲しいものがあったら。
คอตันแล้วยายมาไหมยายคอแม็กแล้ว จริงๆยายคอแม็กแล้วยาย งั้นผมเปิดจนตัดจนถึง50,000เพชรแล้วกันเนาะแล้วก็ อีกแล้วนะฮะไม่ขึ้นทองตรงนี้แต่ชอบเซอร์ไพรส์เนี่ย
ソルジャーファル。
ออกเถอะ
よろしく。
ออกเถอะจริงๆใครอะมิสซิลิสแหละ
ご命令。
โอ้ทีน่า
樹木を管理。
ยังไม่มีฮะแต่ว่านั่นแหละ ให้มีแล้วแต่ว่ายังไม่คอตันแต่ว่านั่นแหละฮะ ออกมาพร้อมยาเลยนะ อันนี้เกลือจริงนะฮะ โอเคเราจะไปรับของฟรีก่อนนะเพื่อจะประหยัดเพชรนะฮะ โอ้โหก็คืออีก9ครั้งนะอันนี้เยอะอยู่นะ แปดแหละเพราะว่า ที่เห็นตรงนี้คือทุนแรงนะฮะ มางั้นผมอีกสัก8ครั้งแล้วกันเนาะ อ่ะครั้งที่1นะฮะ เกลือมากนะ เกลือหนักมากเกลือหนักมาก อ่ะต่อไปครั้งที่2ถ้าออกเลยก็หยุดก่อนนะ ไอ้ตายแล้วเหรอ ใครอะโรซาน่า
エットニアのボス。
ก็ยังไม่ตัน ใช่ก็ยังไม่ตัน ครั้งที่3เราไม่ส่งเพชรแล้วนะฮะเพราะเราสะสมฟรีได้ เริ่มสายเปย์ได้แล้วครั้งที่4ผมกดรับก่อนนะเพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาดเกิดขึ้นนะฮะ ถือว่าใช้เยอะอยู่นะ เฮ้ย ออกตัวแรกครั้งที่5คือกิมออกเถอะ อย่าออกอีกส่วนที่เหลือเลย อาอูออกแล้วนะ
みんなとの誓いを。
ไซเรนบอก
絶対に諦めない。
กูชื่ออาร์โอแต่เมื่อไหร่วะน่าทุกคนเรียกอาร์โอหมดไม่เป็นไรหรอก ก็โอเคสำหรับตู้ไซเรนนะจบไปกี่เท่าไหร่เนี่ย ดูได้ง่ายๆนะก็หมดไปทั้งหมด20 60 100แล้วก็140บวกกับอีก20 160นะฮะ มันเป็นตั๋วฟรีทั้งหมด5ผมหมดไปทั้ง110โลนะ โอเคโอเค ไม่หมดตัวก็โอเคแหละ <laughs> ใช่ไหมทุกคนนะไม่หมดตัวก็โอเคหมดแหละเนาะ
ゆっくりご覧ください、指揮官。ショッパホリックはいつでも歓迎。
เอ๊ะ
決済完了。
เสียงเปลี่ยนไปหรือเปล่า
もっと何か。
ผมไม่ได้เข้าทางนี้นาน
ゆっくりと見てくれよ、お客様。
โอเคเราก็จะมา
とお客様も気に入るだろう。
ทำสิ่งที่เรียกว่าทิ้งท้ายกันนะฮะด้วยการ เปิดที่เหลือทั้งหมดนะ มีทั้งหมดอันนี้แม่พิมพ์คุณภาพกลางอาจจะไล่ขั้นเลยนะ โอเคโอเค เนื่องจากไอ้พวกแม่พิมพ์ของบริษัทเนี่ยมันเรทค่อนข้างต่ำกว่านะก็เลยจะเปิดก่อนนะฮะเปิดหมดเลยดีไหมไม่ดีแล้วกันไม่ดีไม่ดี เปิดทีละอันโอเคถ้าเกิดจะเปิดนะ เฮ้ยแกมีโอกาส2ทีเว้ยโอ้โห โอ้โห2ทีทำได้ไงวะเนี่ย เก่งเกิน เก่งเกินพี่ออกตัวซ้ำเลย โอเคโอเค เทตะนะออกยอน่านะ อีกทีนึง โอ้ อย่างนี้ผมว่าหินพิวกิมอาจจะไม่รักผมเท่าไหร่ ออกซินนะไม่รักเท่าไหร่อะไรล่ะ โอเคเพื่อคลิปไม่สั้นไปนะผมก็จะ เปิดอันนี้เท่าไหร่อ่ะ ช่างเถอะเดี๋ยวรู้เองนะได้7นะ อันที่1นะ อันนี้โอกาส 60% นะต่างจากอันที่อันพวกนี้ที่ได้50เองนะ ก็โอเคอยู่ อันที่2แต่โอกาสออกพิวกิมก็มีน้อยนะ ไม่น้อยหรอกก็เท่ากันนะแต่ว่า มีแค่ออกไม่ออก อันนี้ ช่างเถอะ ขาเปิดหมดอยู่แล้ว สุดท้าย ไม่มีตัว meta เลยเหรอ โอ้ meta where is meta เดล่าบอกมีฉันคนหนึ่งไม่ต้องเอาหรอก meta โอเคผมจะพูดทิ้งท้ายนะเกี่ยวกับเรื่อง เบิร์ดหนึ่งนะคนอาจจะถามว่า Little Mermaid มาแล้วแทนใครได้นะผมก็จะบอกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดู burst หนึ่งที่เรามีในเกมตอนนี้เนี่ย
ラジャー、作戦に参加します。
戦闘には自
どこでもあなたにお供します。
อันนี้คือกลุ่ม burst หนึ่งที่เราใช้ประจำใช่ป่ะ
行こう。
ใช่แหละที่เราใช่แหละ
最高の手札となって差し上げます。
อันนี้ผมคือให้เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะ 4คนนี้คือกลุ่มที่หนึ่งที่เราเรียกว่าไปที่ไหนก็ใช้อ่ะส่วนนี้คือกลุ่มที่2นะ ประกอบด้วยโดโรธี
あなたが望むなら
วอลลุ่ม
共に参りましょう。オッケー、
อยู่ไหน สองคนนี้นะแล้วก็
エキサイティングしてみる？
เอ๊ะผมลืมใครไปหรือเปล่ารู้สึกเหมือนลืมใครไปสักคน โอเคถูกละ อันนั้นคือกลุ่มที่2อ่ะซึ่ง Little Mermaid เนี่ยกลุ่มที่1ผมมั่นใจว่าไม่มีใครมาแทนหรอกแต่กลุ่มที่2เนี่ยไม่แน่ฮะ
行こう、みんなを探しに。
ก็คือตอนนี้เราก็จะอาจจะเอาโดโรธีออกหรือไม่ก็วอลลุ่มออกนะ หรือจริงๆอ่ะอย่าง ถ้าเกิดเรากลุ่มที่1เนี่ยเราเอาลาพีออกเนี่ยแล้วเราก็เอาลาพีไปเป็นเบิร์ด3แทนนะเอาลาพีออกจากเบิร์ด1เนี่ยนะไปเป็นเบิร์ด3แทนก็จะ เหลือ2คนนี้ใน3คนนี้ ทีนี้ก็ใส่อาอูมานะที่จริงเบิร์ด1มันอีกทีมหนึ่งฮะก็คือทีมของโทฟนั่นเองนะ ซึ่งโทฟเนี่ยถ้าใครไม่ได้ปั้นลูกซองไว้เนี่ยกับเอ็กเซียด้วย
エクシア、
แต่เอ็กเซียนี่
出撃します。
ค่อยได้ใช้ ถ้าเรามีโทฟเนี่ยเราจะนั่นนะ เนี่ย อาจจะเล่นง่ายมากกว่าหรือเปล่า ท้ายนี้ผมจะ ทำสิ่งสุดท้ายเพื่อยืดคลิปนะฮะก็คือ ปั้น อาอูโชว์นะฮะ อาพี่กิมเหรอมา อัพก่อนเลยนะฮะ ผมปั้นต้อง2ชิ้นแล้วกันนะเดี๋ยวจะยาวเกินไปถึงผมจะให้ยาวก็ตาม โอเค ผมอยากให้เก็บไปเป็นที่เหลือเป็นให้มิฮาร่านะ ผมจะไม่รีหินเยอะนะ จะไม่จะออกแยกจริง อันนี้ออกแยกจริงนะเดี๋ยวจะรีสักทีนึง เอาเถอะเอาเถอะ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับน้องอาอูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะฮะ ก็คือคลิปเปิดกาชามิฮาร่านั่นเองแล้วเจอกันฮะบ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวขอปิดฉากด้วยกัน พาอาอูเข้าห้องซิงค์นะฮะ
オペレーションスタート。サポートはお任せください。
โอเลชั่นสตาร์โต
これで
โอเค
みんなを。
แล้วเจอกันนะบ๊ายบาย